สวัสดีครับ ผมนายปฏิพล ชาลี ห้องมทค21เลขที่ 4 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่ 5.1 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ต่อจากไฟบวกของแหล่งจ่ายนะครับ มาเข้า common สวิตช์ที่ 1 นะครับ ต่อจาก NO สวิตช์ที่ 1 นะครับ มาเข้าไฟบวกของ Y1 นะครับ แล้วก็ต่อจากไฟลบนะครับ มาเข้าไฟลบของแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ต่อจากไฟบวกของแหล่งจ่ายนะครับ มาเข้า common ของ อะไรวะ ไม่รู้อะแล้วก็ต่อจาก NO นะครับ มาเข้าไฟบวกของ Y2 นะครับ ต่อจากไฟลบของ Y2 นะครับ มาเข้าไฟลบของแหล่งจ่ายนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์นะครับ ไฟของ Y1 ก็จะขึ้นนะครับ แล้วพอหัวกระบอกสูบนะครับ มาชน เรียกว่าอะไรวะ limit switch นะครับ Y2 ก็จะเด้งกลับนะครับทำให้ Y2 มีไฟแล้วหัวกระบอกสูบก็จะดันกลับนะครับ แล้วเราจะเริ่มทดลองกันเลยนะครับ ถ้าทดลองเสร็จแล้วก็ถอดสายเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ